สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอครับ3คันรวดนะครับ ยกชุดเลยครับ ยกชุด 165,000 บาทนะครับ มาไปเลยครับ 165,000 บาทนะครับ3คัน หรือจะแยกก็ได้ครับ ก็ยอดนิยมนะครับคันนี้รถคันนี้ Isuzu นะครับ Isuzu 2คันนะครับ TFR แล้วก็มี Mighty X 1คันนะครับ Mighty X คันที่ ผม รีวิวไปแล้วนะครับคันนี้ ก็เข้ามาใหม่อีก2คันครับเป็น3นะครับ รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ ภาษีก็ ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ตัวนั้นก็ขาด ตัวนี้ขาดนะครับ เหลือคันนี้ยังไม่ขาดนะครับ ก็ เดี๋ยวพาชมนะครับ ก็วันนี้ไม่ค่อยมีเวลานะไป กีฬาชิดชอบนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับ ชิดชอบลีกครับนะครับ โอ้เกียร์ยังแน่นอยู่นะครับ เกียร์แน่นดีครับ ไม่เท่าไหร่ โอ้ไม่302,460ครับ ตัดติดไหมเนาะเอ้ยโอ้ตัดง่ายครับท่านผู้ชม ตัดง่ายมาก ขายแยกก็ขายนะครับ อะไร ขายแยกคันนี้ก็65,000นะครับ ไปดูน้ำ โอ้น้ำวนดีมากเลยครับ โอ้ โหเปิดยากครับท่านผู้ชม โอ้เครื่องนิ่มใช้ได้เลย ไม่มีหลวมครับ ไม่มีหลวม เช็คพร้อมใช้นะครับพร้อมใช้ คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับ เร่งรีบครับเร่งรีบ เดี๋ยวต้องไปกีฬาต่อนะครับ ก็กระซีสวยครับ สวยๆครับคาซี เครื่อง 90 นะครับ TFR เอามาชมคันนี้ต่อ คันนี้ถ้าแยกก็อยู่ประมาณ 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาท ให้ชมภายใน โอ้ เอาแบบเร่งด่วนเลยนะครับ ในปีไหนเนาะนี่1993นะครับ อันนี้ไม่ก็300,000 กว่า เกียร์ โอ้ เกียร์ยังแน่นอยู่ อ๋อ คันนี้ก็50,000ครับ ถ้าแยก ตามบนดีครับ โอเคอยู่ครับ โอ้ คันนี้เปิดได้ครับ นะ ตามสภาพครับท่านผู้ชม ดูเอา ใครสนใจก็มาดูเอาครับ ที่ร้านพี่ดำนะครับ หรือโทรมาทางวีระดั้มแต่งก็ได้นะครับ 0930895800 นะครับ ก็คัสซี โอ้ใช้ได้ครับ สวยอยู่ คันนู้นรีวิวไปแล้วนะครับ คันนู้นลงมาเหลือ 50,000 แล้วครับ Mighty X รีวิวไปแล้ว อ่ะ ท่านใดสนใจครับ ถ้าคันนี้จะดีกว่าเขาครับ 65,000 65,000 คันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ไม่ต้องรีวิวเพิ่มครับ ลดมาเหลือ 50,000 บาทแล้วครับ ใครที่ติดตามช่องวีระดั้มแต่งอยู่นะครับ คันนี้ลดแล้วนะครับ สำหรับใครที่ติดตามนะครับ รถก็จะลดไปเรื่อยๆครับ เราขายได้ขายนะครับ เราเน้นของถูกๆ คันนี้ครับ คันนี้โอ้โห เครื่องโอเคอยู่ ภายในใช้ได้ รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ ก็อยากได้ราคาพิเศษก็มาเหมาไปเลยนะครับ 3 คันนะครับ 3 คัน เดี๋ยวเสียดำจัดให้นะครับ ราคาแบบ คุยกันก่อนครับ คุยกันก่อน แกขายถูกอยู่แล้วครับ รถมันถูกอยู่แล้ว ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ มาจากชลบุรีนะครับคันนี้ภาษีขาดนะครับ คันโน้นภาษีอยู่ คันโน้นก็ขาดเกินนะครับ 50,000 65,000 50,000นะครับ ง่ายๆจะได้จบไวๆนะครับจะได้จบไวๆ ก็อยากชมรถสวยๆรถราคาถูกๆรถบ้านๆแท้ๆก็ กดติดตามช่องวีระดั้มแต่งเอาไว้เลยนะครับเผื่อคลิปต่อไปจะมีรถดีเข้ามาอีกนะครับ ที่ถ่ายไว้ก็เป็นมิตซูไซโคลนก็ไปแล้วนะครับ ลงได้วันเดียวครับจบครับ ของดีอยู่ไม่นานนะครับ คันนี้ลงแล้วนะครับจาก58เหลือ50นะครับ Mighty X Mighty X R TFR มาใหม่2คันนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ